ครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรีนะครับ เพราะว่าผมเอาข้อมูลนี้มาจากข้อมูลของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรีนั่นเองครับผมก็ประเพณีวิ่งควายนะครับเป็นประเพณีที่มีมาตั้งแต่โบราณนะครับ เชื่อกันว่าหากปีใดไม่มีการวิ่งควายปีนั้นควายจะเป็นโรคระบาดตายมากนะครับ นอกจากนี้นะครับควายที่เจ็บป่วยระหว่างปีเจ้าของควายก็จะบนบานศาลกล่าวนะครับให้หายแล้วนำมาร่วมในประเพณีนี้ด้วยนะครับผมคนไทยโบราณเป็นคนที่มีจิตใจเปี่ยมไปด้วยความกตัญญูกตเวทิตานะครับหลังจากได้ใช้ควายไถนาและทำงานในท้องนาอย่างเหน็ดเหนื่อยมาหลายเดือนนะครับผมเมื่อถึงวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด ก็จะตกแต่งควายของตนให้สวยงามด้วยผ้าแพรและลูกปัดนะครับเพื่อเป็นการทำขวัญควายนะครับแล้วหยุดงานในนานำควายเข้าเมืองนะครับมีการพบปะเลี้ยงดูร่วมกับบรรดาชาวนาผู้ร่วมอาชีพนะครับตลอดจนการประกวดความสมบูรณ์ความสวยงามของควายที่ตกแต่งมานะครับนับเป็นการสนองคุณของควายให้มีความสุขตามอัตภาพและได้พักผ่อนจากงานหนักในท้องนานะครับการเลือกวัน สิบสี่ ค่ำเพราะเป็นวันโกนก่อนออกพรรษานั่นเองครับจึงตกแต่งควายดังกล่าวข้างต้นแล้วเทียมเกวียนบรรทุกกล้วยมะพร้าวใบตองและผลิตผลอื่นๆมาขายให้คนเมืองนะครับก็คือในเมืองชลบุรีนี่เองนะครับขากลับก็ซื้อข้าวของไปทำบุญเลี้ยงพระในวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำและวันออกพรรษาแรมหนึ่งค่ำนะครับคนโบราณถือว่าวันพระต้องทำบุญและให้ควายได้หยุดงานพักผ่อนนั่นเองครับผมอีกกระแสหนึ่งในวันออกพรรษานั้นวัดใหญ่อินทารามซึ่งเป็นวัดสำคัญของชลบุรีตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายนะครับจะจัดให้มีการเทศมหาชาติชาวนาจึงตกแต่งประดับประดาควายและเกวียนบรรทุกกันเทศมาที่วัดตั้งแต่วันขึ้น สิบสี่ ค่ำในอดีตที่วัดใหญ่อินทารามมีหนองน้ำใหญ่ชาวนาที่มาพักแรมที่วัดจะพาควายไปอาบน้ำเมื่อได้พบกันก็เกิดการแข่งขันว่าควายของใครจะแข็งแรงและสมบูรณ์มากกว่านะครับจึงเกิดประเพณีการวิ่งควายขึ้นนั่นเองนะครับผม